หม้ายสาวลูกสองโพสต์ภาพสวีทหวานหนุ่ม เฉลยแล้วใช่รักครั้งใหม่ เป็นคุณแม่ลูกสองที่ทั้งสวยทั้งแซ่บสมดีกรีนางแบบดัง สำหรับสาวซาร่า คาซิงกินี ที่ตอนนี้ตั้งใจทำงานทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูกๆ น้องแม็กเวลล์ น้องเอมิลี่ เป็นหลัก ส่วนสถานะหัวใจก็ยังไร้วี่แววหนุ่มคนใหม่ข้างกาย แต่ล่าสุดทำเอาแฟนๆ แตกตื่นไม่น้อย เมื่อสาวซาร่าได้หย่อนภาพคู่กับหนุ่มปริศนาคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นอีโมจิหัวใจสีดำ งานนี้แฟนคลับหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรให้กับสาวซาร่าแฮปปี้กับความรักครั้งนี้จริงๆ เสียที แต่ล่าสุดซาร่าได้คอมเมนต์ตอบกลับเฉลยความจริงว่าภาพสวยงามเฉยๆค่ะ ภาพคนอื่นสวยดี